เมื่อวันที่ 8 มีนาคม 2565 นายเกรียงไกร เธียรนุกุล รองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย กล่าวเพิ่มเติมว่าราคาน้ำมันดิบที่ปรับขึ้นทุก 1 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรล ส่งผลให้ราคาขายน้ำมันปลีกในประเทศเพิ่มขึ้น 0.25 สตางค์ต่อลิตร ดังนั้นราคาน้ำมันดิบปรับขึ้นสูงจาก 100 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลเป็น 150 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลอย่างรวดเร็ว ราคาขายปลีกน้ำมันเบนซินของไทยก็มีโอกาสอยู่ที่ 50 บาทต่อลิตรในเร็วๆนี้แน่นอนเช่นกัน ด้านนายธนวรรณ พลวิชัย อธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย และประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย เปิดเผยถึงกรณีที่มีนักวิเคราะห์การออกมาคาดการณ์ว่าราคาน้ำมันดิบในตลาดโลก จะปรับสูงขึ้นถึง 200 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรล ว่าเหตุการณ์ดังกล่าวจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเกิดภาวะสงคราม โดยราคาน้ำมันดิบที่ปรับขึ้นทุก 1 เหรียญสหรัฐจะส่งผลกระทบทำให้ราคาน้ำมันเชื้อเพลิง ปรับขึ้นลิตรละ 25 สตางค์ หากราคาน้ำมันดิบไปแตะที่ 200 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรล จะทำให้ราคาน้ำมันดีเซลปรับขึ้นเป็นลิตรละ 55 บาท หรือปรับเพิ่มขึ้นอีก 25 บาทต่อลิตร หากปัจจุบันอยู่ที่ 30 บาทต่อลิตรค่ะ